3 คัน
3 คัน
ครับ
3 ลาน 3 คัน แต่ว่าอนาคตลานที่ 4ก็คงจะเป็นฉางหลิงอีกนั่นแหละ
จ้างรถวันละ10 คัน9 คัน8 คันมาทุกช่วย แล้ว รถตักมีคันเดียว
ตักเดียว
ตักได้
คัน อยู่ที่นี่มันก็อย่างน้อยๆก็600 ตันต่อวันเอาอยู่800 ตันต่อวันเอาอยู่อ้าว ตัวนี้เราไปได้ตัวนี้มันทำงาน24 ชั่วโมงเอาอยู่สตาร์ทปึ๊กเช้า6 โมงถึงพรุ่งนี้เช้า6 โมงเอาอยู่รถสำรองประทับใจตรงนี้เพราะเราไม่เสียเวลางานไม่ได้เสียเวลาอะไรสักอย่างเลยบริษัทก็ไม่เสียคนทำงานอย่างพ่อก็ไม่เสีย
ก็คือตอนแรกหนูอยากให้ช่วยเล่าให้ฟังก่อนว่าคุณพ่อทำพวกลานมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำมากี่ปีแล้วทำมานานหรือยังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปัจจุบันทำอยู่กี่ลานที่ไหนบ้างค่ะ
ทำลาน56
ครับผม
ครับ ทุ่งโป่ง58นาดี
61
61ครับ
ครับตอนนี้มีอยู่3 ลาน
จ้ะ
ครับ
ก็คือปัจจุบันคุณพ่อใช้รถตักฉางหลินอยู่
3 คัน
3 คัน
ครับ
3 ลาน 3 คัน
ผม
แต่ว่าอนาคตลานที่ 4ก็คงจะเป็นฉางหลิงอีกนั่นแหละ
ฉางหลินแน่นอนไม่เปลี่ยนใจ
ครับไม่เปลี่ยนครับไม่เปลี่ยนเพราะว่าประทับใจ คนนำพา
คนขายใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของตัวแรกเริ่มนี่เริ่มมาจากการรับซื้อ
<laughs> ครับคนขาย
ที่ยางใช่ไหมครับ
ขี้ยาง
ใช้รถคันเล็กๆรถไถคันเล็กๆตัก
คันเล็กๆครับ
นะครับ
แต่แล้วมันไปไม่ได้ ราคามันผันผวนมาก
ครับผม
พ่อมีประสบการณ์เรื่องมันอยู่ตั้งแต่เป็นหนุ่ม
ครับ
เคยทำลาน
ครับ
กับน้าเขาพาทำ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ทำเลย
โอ้
ช้าไม่ได้พ่อจะทำเลย
คิดไวทำไว
ครับก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆยางนี่ปิดไปเลย
ตัวอย่างที่เคยซื้อก็ปิด
ปิดเลย
นะครับคือมีใช้รถไถอยู่
ทีนี้ ใช้รถไถอยู่ พอทีนี้ก็จะเข้ามาถึงฉางหลิงแล้ว เพราะว่า3 วันเสีย4 วันเสียน็อตขาดทีละ4 ตัว5 ตัวพร้อมๆกัน8 ตัวก็มี
ไปเปิดร้านอยู่โน่นด้วยล่ะทุ่งโป่งถึงได้ซื้อ
ทีนี้ก็เอาคันเล็กนะ
รุ่นเล็กของฉางหลิน
ของฉางหลิงนั่นแหละคุยกันก่อน
ZL18
แต่มันก็ใหญ่กว่าอีส้ม
ใหญ่กว่าตัวนี้
ใหญ่กว่าไอ้ส้มรถไถ
เออ ใหญ่กว่าอีส้ม
<coughs> ทีนี้ก็เอามาใช้ดู ก็ทำเนินทำอะไรขึ้น ทางนี้จะตายแล้วทีนี้ไม่พอ
ส้มไม่พอทีนี้
อีส้มไปไม่ได้ไปเปิดทุ่งโป่งเอาฉางหลินไปลงตรงนั้น
ครับ
ไปเอาฉางหลินขึ้นมา
ไม่ได้
อ่า
แล้วเอาอีส้มไป
ทีนี้
ครับผมสลับกัน
<laughs> เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ
อ่า
เปลี่ยนรถมีอยู่สองราง
เพราะมันทางนี้มันเยอะ
อ่าแล้วตัด
<laughs> ครับ
ทีนี้ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วใช้
แล้วก็คุยกับคุณหนุ่มว่าจะทำยังไง
คันเล็กไม่ไหว
เอาจะได้คันใหญ่กว่านี้ออกมา <coughs> ก็เลย เอาไปลงที่ทุ่งโป่งก่อนเนาะ เอามาลองดูก่อนใช่ไหม
อ่า
เอามาคันแรกเนี่ย ก็เอามาใช้อยู่เอาคุณหนุ่มก็เอามาให้
ก็คันอยู่ทุ่งโป่งนั่นแหละ
ใช่
คันนั้นที่เอามาแรกๆเลย แต่ว่ามาดูตัวเล็กเนี่ยรู้ว่ามันต้องผ่าน ตัวเล็กเนี่ยมันก็สู้อยู่
แต่มันน้อย
แต่มันน้อยมันไม่ทันงานเรา
เพราะว่าตัวขนาดบุ้งกี่ด้วยไซส์รถก็แรงของมันอยู่
ทุกอย่าง ไม่ถึง
ตอนแรกเรานึกว่ามันน่าจะเอาอยู่
ไม่อยู่
แต่ว่าไปมาเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
โอ้มันเยอะมากเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ไอ้ก็เลยพ่อเลยเปลี่ยน
วันละ400-500 ตันอ่ะ
ก็เลยเปลี่ยนมาใช้รุ่นใหญ่ขึ้นเป็นรุ่น
เอาใหญ่มาลองดู
ที่ใช้อยู่ตอนนี้จะเป็นรุ่น937
ครับ937เอามาลองดู ก็มาทีนี้ รถพ่วงเนี่ยเรามีความสามารถจะทำงานชั่วโมงเดียวเสร็จ เนี่ยตัวนี้ ทำงานชั่วโมงเดียวเสร็จ
ครับ
ตักวันหนึ่งประมาณ1,000 ตัน ได้
ทั้งวันนะครับ
ทั้งวัน
คันเดียวนี่เอาอยู่เลย
เอาอยู่
โอ้โห
ทีนี้เอาอยู่สบายใจขึ้นมาหน่อย
จ้างรถมาทุกช่วยเดือนตุลา เดือน
3 เดือน
กันยาตุลาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ย 3-4 เดือนนี่ จ้างรถวันละ10 คัน9 คัน8 คันมาทุกช่วยเนี่ย แล้ว รถตักมีคันเดียว
ตักเดียว
ตักได้
ทัน ไหวทีนี้สู้ไหว
สวย
จ้างรถมาทุกช่วยมันเยอะ
ทีนี้ก็มาขยายลานก็เอาออกมาอีกคัน เอาไซส์ใหญ่ เอาไซส์เล็กกลับไปบ้าน
ใช่
เอาไซส์ใหญ่ออกมา
อ๋อใช้ใหญ่ใหญ่กว่าคันเดิม
เอาไซส์ใหญ่ออกมา ทีนี้ก็มาสู้กันอยู่ตรงนี้เนี่ย เอาเปลี่ยนแล้วก็ อยู่ที่นี่มันก็อย่างน้อยๆก็600 ตันต่อวัน เอาอยู่800 ตันต่อวันเอาอยู่อ้าว ตัวนี้เราไปได้
แล้วเรื่องของ service เป็นยังไงบ้างครับ บริการ
นะ ช่างเข้ามาทุกชุดหนึ่งได้ ก็เขาออกมาจากโรงงานเขาก็มาตาม step ของเขา บอกว่าตอนนี้มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาเปลี่ยนชุดใหญ่ชุดเล็กอะไรเขาก็ว่าของเขาไป โอเคนะ ดีถือว่าดีเพราะว่าหลังการขายเขาดูแลเราดีพอสมควร
โอเค
ก็คือเวลาแจ้งมีซ่อมมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่างก็เข้ามา
เวลาโทรไปเข้ามาเร็วไหมคะ
ตรงเวลานะถ้าเขานัด เราไม่ได้นัดเขาเขาจะเป็นคนนัดเราถ้าเขานัดเรามันตรง แล้วก็ เวลารถเราเสียเราเขามีรถเปลี่ยนให้เราใช้ตัวนี้เนี่ย
มีรถสำรองไว้
รถสำรองประทับใจตรงนี้เพราะเราไม่เสียเวลางาน ไม่ได้เสียเวลาอะไรสักอย่างเลย บริษัทก็ไม่เสีย คนทำงานอย่างพ่อก็ไม่เสีย
ประทับใจเรื่องของรถใช้ระหว่าง
ครับ ครับนี่แหละตัวนี้แหละที่ประทับใจมากๆพูดไปแล้วก็เหมือนครอบครัวเดียวกันเนี่ยที่ดูแลกันอยู่
ซ่อมด้วย
ทีนี้คุณพ่อเป็นคนขับเองอะค่ะคุณพ่อว่ารถตักฉางหลินเป็นไงบ้างคะแบบเร็วทนไหมคล่องตัวไหมเวลาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะอยู่ปานกลางนะไม่เร็วมากแล้วก็ไม่ช้ามาก จะทำแบบ ตามใจเราก็ได้ แต่เราต้องถนอมเครื่องยนต์เรา
คุณพ่อเป็นคนแบบถนอมเครื่องรถ
ครับถนอมเครื่องยนต์เราดูแลเครื่องยนต์เรา เราจะให้มันเร็วก็ได้ จะให้มันช้าก็ได้แต่ว่าพ่อก็เลยบอกว่าอยู่กลางๆรถ ใช้ได้อยู่กลางๆ ไม่ค่อยจุกจิกเพราะว่าหลังการขายเขาตามเราเร็ว
อืม ก็คือมันมีการ PM การอะไรที่ติดตามรถอยู่ตลอดเนาะ
ครับ
เลยไม่มีปัญหาอะไร
ก็ตั้งลานนั่นแหละเขามาดู
เอานี่มา เขามาตั้งร้านเขาบอกว่าซื้อได้ยังไง
มีแต่คันใหญ่ๆเขาบอกน่ะ
ก็คือคันใหญ่ๆ
อ่า
โรงงานไม่กล้าว่าเราเลย
ครับ
เท่ากันของโรงงาน
<laughs>
เราทำงานเท่ากันแล้วก็เวลาเราจับสินค้าเนี่ยเราจะไม่ให้ค้างคืนเยอะเด้
อย่างนี้ก่อน
อย่างช้าก็2 คืน3 คืน
พอเทลงแล้วก็รีบตักออก
ออกเลยออกเลยมันลานขนถ่าย
เป็นลานขนถ่าย
เพราะรถเรามันเร็ว ทันใจ แล้วก็ค่าใช้จ่ายจากเรื่องน้ำมันเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับคันเล็กทำงานทั้งวันเนี่ย
ประหยัดกว่า
ประหยัดกว่า
มันตักได้เยอะเนาะ
ม
ไปเยัอะประหยัด
นตักได้เยอะ
มันเร็ว
เวลา
แล้วตัวรถตักเราอะค่ะคุณพ่อคิดว่ามันคุ้มค่ากับราคาไหมกับการที่จะลงทุนมาใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ราคาพ่อก็ว่ามันอยู่กลางๆนะถ้าเทียบกับบริษัทอื่นกับตัวอื่น ราคากลางๆเราใช้ได้เกษตรกรอย่างเราใช้ได้ถ้าใจถึง
ก็คือ การแบบคืนทุนความคุ้มค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคไหมคะ
โอเค มันตัวนี้มันทำงาน24 ชั่วโมงเอาอยู่ สตาร์ทปึ๊กเช้า6 โมงถึงพรุ่งนี้เช้า6 โมงเอาอยู่
ทีนี้อยากรู้ว่ามีหลายเจ้าที่คุณพ่อดูอยู่ทำไมคุณพ่อถึงแบบเลือกซื้อฉางหลินนะคะ
คำพูดของคน
<laughs> คุณหนุ่มนะ
คำพูดของคนอันนี้เรื่องจริงเลยคำพูดของคนหนุ่มกับคำพูดของเขาเนี่ยพ่อจะมาชั่งเข้าให้มันเข้ากัน ว่าจะเชื่อถือคนไหนได้คำพูด
ก็บินมาจากกรุงเทพมาหาพ่อเลยเนาะ
มันจะมีศรัทธาคนพูดออกมามันจะมีความเชื่อถือมากกว่ากันมาก็มาคุยกันมามีอะไรก็มาคุยกันมาปรึกษากันก่อน
เงื่อนไขที่ ลูกค้าติดขัดยังไงคุณพ่อขอผมก็ไป request ให้
ก็ไปแก้ก็ไปนี่แหละสิ่งที่มันมาตอนแรกๆมันตามมาตามมาคงไปเรื่อยๆ
จ้านั่นแหละ
ทีเนี้ยมันจะมีแบบบางคนที่เขาดูรถจีนอยู่เนาะแต่เขา ก็อาจจะลังเลว่าจะซื้อฉางหลินดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่าเขาเป็นเพื่อนๆคุณพ่อค่ะแต่เขาลังเลอยู่คุณพ่ออยากแนะนำเขาว่ายังไงบ้างคะกับตัวรถตักคันนี้
เวลาร
เขามาดูเรานี่เราจะแนะนำว่า
ถตายรถอะไรเขาก็มาให้ เราใช้ก่อนแล้วเอารถเราไป
หลังการขายมันดี มันอยู่ที่คนต่างหาก ที่คนจะใช้ของเนี่ย ถ้าไม่ดีเราไม่ใช้ถึง3 คันหรอก
ครับ
นี่แหละตัวที่มันการันตีได้เราทำ3 ลานเราใช้3 คัน พวกที่เขามาขนปาล์มกับเราที่วิ่งใต้ขึ้นลงเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ย3 ลานมันจะคันใหญ่ๆคันเล็กไม่ทันงานเรา
ครับ
คุณพ่อขอสักสามคำให้ตัวรถตักฉางหลินนะคะถ้าคุณพ่อให้สามคำคุณพ่อให้อะไรบ้าง
ดีแล้วก็ดีมากแล้วก็อึด ซิโนแมช-ฉางหลินสุดยอด